สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูนะคะจะมาสอนวิชาภาษาไทยนะคะนักเรียนชั้นป หก นะคะชั้นอื่นคงไม่ได้เรียนว่าครูสอนป หก นะวันนี้ภาษาไทยของเรา คุณครูจะมาสอนในเรื่องวลี วลีคืออะไรวลีคือกลุ่มคำนะคะกลุ่มคำ การนำคำตั้งแต่สองคำขึ้นไปมาเรียงต่อกันนะคะ ทำให้เกิดคำใหม่นะคะอาจมีความหมายไปในทางเดียวกันเพิ่มขึ้น นะคะ มีความหมายยังไม่ครบถ้วนเหมือนเช่นเดียวกับ ถ้าเป็นประโยคจะมีความหมายครบถ้วนนะคะมีประธานมีกริยามีกรรมแต่ถ้าวลีนำคำแค่สองคำมาต่อกันนะคะคำสองคำนี้อาจจะไม่ใช่แค่สองพยางค์อาจจะมีมากกว่าสองพยางค์นะคะเพราะว่าถ้านักเรียนเรียนมาแล้วนักเรียนจะทราบว่า คำคำหนึ่งอาจมีมากกว่าหนึ่งพยางค์นะคะทีนี้เรามาดู ตัวอย่างคำที่เป็น วลี นะคะเช่นคำว่าอะไรบ้างที่มันเป็นวลี นะคะเอาง่ายๆดินสอหัก นะคะดินสอหักเป็นวลี ทำไมถึงเป็นวลีนะคะมันยังมีความหมาย ไม่ครบถ้วน นะคะไม่มีประธานไม่มีกริยาไม่มีกรรมนะคะดินสอหักดินสอเป็นหนึ่งคำนะคะหักเป็นอีกหนึ่งคำรวมเป็นสองคำเรียงต่อกันนะคะเราเรียกว่าวลีนะคะหรือคำว่า นะคะค้างคาใจ นะคะค้างคาใจเป็นวลีนะคะ เป็นคำที่เอามาต่อกันค้างคาใจนะคะ และคำว่าอะไรได้อีกที่เป็นวลี นักเรียนทราบไหมคะ อ่าลองคิดดูซิว่ามีอะไรได้บ้างนะคิดไว้แล้วก็ตอบตอบเองนะคะครูอาจจะไม่ได้ยินนะ มีคำว่าอะไรอีกที่เป็น อ่า ยาง รถ รั่ว นะคะยางรถรั่ว ก็เป็นวลีนะคะคือมีคำว่ายางรถบวกกับคำว่ารั่วนะคะเป็นสองคำยางรถรั่วนะคะเป็นหนึ่งวลี นะคะ ทีนี้ เรามาดูแบบฝึกนักเรียนพอเข้าใจแล้วเนาะมันง่ายๆเองนะคะ อ้าวมาดู อันนี้คือ ให้นักเรียน บอกครูว่าให้นักเรียนทำลงไปในสมุดเลยนะคะแล้วก็บอกว่าให้ขีดถูกหน้าคำที่เป็นวลี นะคะอ่าทีนี้ ครูจะให้เวลา นักเรียน สักสองนาที อ่านดู นะคะแล้วก็ คิดว่าคำไหนบ้าง ที่เป็นวลี นะคะ อ่า สองนาทียังเอ่ย นักเรียนในห้องนี้บอกว่าสองนาทีแล้ว แต่ครูบอกว่าครูว่ามันน่าจะแค่นาทีเดียวอยู่นะ นะต่ออีกสักหน่อยนึงนะมีห้าคำมีอยู่ทั้งหมดสิบหกคำมีคำว่าดูโทรทัศน์แม่ไปตลาด ผ้าพื้นเมืองเราทุกคน ฉันชอบเล่นกีฬาเขานอนหลับ ขยันขันแข็งฉลาดแกมโกงพุทโธเอ้ยโอ้โห ภาคอีสานฝนแล้งเธอจะเรียนดนตรีแก้วใบนี้ท่านผู้ชมบ่ายวันอาทิตย์แล้วก็คำว่ารู้สึกรักใคร่รวมทั้งหมดสิบหกคำ นะคะคำไหนบ้างเอ่ยที่เป็นวลี นะคะอันนี้นักเรียนต้องทำลงใน สมุดภาษาไทยนะคะเล่มใหญ่นะคะที่เราทำไปแล้วสามสัปดาห์ผ่านมาแล้วด้วยนะคะทำในเล่มนั้นเลย ทีนี้ครูจะมา บอกให้ดูก่อนว่า คำว่าอะไรบ้าง ครูจะไม่เฉลยหมดนะคะแค่จะบอกเฉลยแค่คำแรก นะคำว่าดูโทรทัศน์ นักเรียนคิดว่าดูโทรทัศน์เป็นวลีไหมเอ่ยเป็นไหมคะ เป็นนะคะคำว่าดูโทรทัศน์เป็นวลีนะคะเพราะว่ามีคำว่าดูหนึ่งคำและคำว่าโทรทัศน์อีกหนึ่งคำ มามาเรียงต่อกันนะมีความหมายไม่สมบูรณ์ไม่รู้ว่าใครดูนะคะแค่มีคำว่าแค่ดูโทรทัศน์นะคะไม่สมบูรณ์ดูที่ไหนก็ไม่รู้นะคะหรือคำว่าถ้าครูบอกว่าฉันชอบเล่นกีฬา ในประโยคที่ห้าในข้อที่ห้านะคะฉันชอบเล่นกีฬานักเรียนว่าเป็นวลีไหม นะคะไม่เป็นนะคะฉันชอบเล่นกีฬาเป็นประโยคแล้วนะคะข้อนี้เราจะไม่เขียนเครื่องหมายถูกข้างหน้า นะคะทีนี้ที่เหลืออีกสิบสี่ข้อ ให้นักเรียนทำเองนะคะโอเคนะคะผ่านในเรื่องวลี นะคะผ่านในเรื่องวลี ต่อไป นะคะต่อไปเรื่องที่สองที่เราจะมา ที่ครูจะมาสอน นะคะในเรื่องของ ภาษาพูดและภาษาเขียน ภาษาพูดภาษาเขียนคืออะไร นะคะภาษาพูด ภาษาพูดก็คือภาษาปากที่เราพูดนะคะพูดอยู่ใช้พูดกับ พ่อกับแม่กับเพื่อน นะคะ ใช้พูดทั่วๆไปนะคะภาษาพูดนะเรียกอีกอย่างว่าภาษาปากเนี่ยนะคะเราใช้สื่อสารสื่อสารแบบไม่เป็นแบบแผนนะคะใช้พูดกับคนทั่วๆไป นะคนสนิทนะบางครั้งคำบางคำอาจจะดูไม่สุภาพนะคะเรียกว่าภาษาพูดนะคะ ภาษาพูด สามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอ นะคะแล้วแต่คนพูดนะคะไม่ใช่เป็นภาษาแบบแผน ภาษาเขียน ภาษาเขียนคือ ภาษาระดับทางการนะหรือเรียกว่าภาษาแบบแผนนะเป็นภาษาที่เคร่งครัดในการใช้ถ้อยคำ นะคะซึ่งจะต้องใช้ให้ถูกต้องตามความหมายของหลักภาษาเลยนะคะ มีความหมายมี ความเหมาะสมกับบุคคลนะที่เราจะพูดด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูภาษาพูดนะปกติแล้วนะคะง่ายๆเลยภาษาพูดที่เราพูดบ่อยๆนะพ่อแม่นะคะเรียกว่าภาษาพูดนะเราเรียกพ่อเรียกแม่อีพ่ออีแม่นะคะเนี่ยเรียกภาษาพูดแล้วภาษาเขียนล่ะคะเวลาเราจะเขียนเราจะเขียน พ่อแม่ว่าอย่างไรลงในภาษาเขียน นะคะ เราก็จะเขียนว่าบิดา มารดานะคะบิดามารดาเป็นภาษาเขียนนะคะ ทีนี้เรามาดูภาษาพูด นะคะนอกจาก บิดามารดาที่เป็นภาษาเขียนภาษาพูดพ่อแม่แล้วมีคำอะไรบ้างที่นักเรียนเคยพูด นะคะ อ้าวมาดูนะคะอย่างเช่นภาษาพูด ไว้โจนะคะไว้โจคืออะไร ภาษาพูดเรียกไว้โจภาษาวัยรุ่นนะคะไว้โจไว้โจก็คือวัยรุ่นภาษาเขียนถ้าเขียนใน จดหมายต้องเขียนภาษาเขียน นะเขียนจดหมายทางการเราก็ต้องใช้ภาษาเขียน นะคะ จิ๊บจอย จิ๊บจอยคืออะไร นะภาษาพูดโอ้ยแบบนี้จิ๊บจอยมากเลยนักเรียนพูดบ่อยๆนะคะเรื่องแค่นี้จิ๊บจอยสบายสบายอะไรแบบนี้นะคะจิ๊บจอยคือเล็กน้อยนะคะ ต่อไป นะคะคำว่าในหลวง ในหลวงนะนักเรียนเคยได้ยินอยู่คะในหลวงรัชกาลที่เก้า ในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะคำว่าในหลวงหมายถึงอะไรในภาษาเขียน นะคะภาษาเขียนคือพระมหากษัตริย์นะคะเราใช้ภาษาพูดว่าในหลวง นะคะหรือคำว่า ผัวเมีย นะคะผัวเมีย นะผัวก็คืออะไร คือสามีในภาษาเขียน นะคะเมีย คือภรรยา ในภาษาเขียนนะภาษาพูดเรียกเมีย นะเป็นเมีย นะคะ ภาษาเขียนเรียกภรรยา นะคะหรือเวลานักเรียนเรียนโตขึ้นมานะไปเรียนเรียนที่ไหนนะนักเรียนจะเคยได้ยินพวกพี่ๆหรือคุณครูฝึกสอนโรงเรียนเราเรียนที่ไหนเรียนมหาลัย นะคะ ภาษาพูดเราจะพูดมหาลัยแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้นะภาษาเขียนเราต้องเขียนว่ามหาวิทยาลัย นะคะไม่ใช่มหาลัยเฉยๆนะต่อไปภาษาพูดอีกคำหนึ่ง จริงหรือเปล่า นะเคยพูดไหมคะนักเรียนเคยพูดไหมจริงหรือเปล่าเนี่ยนะจริงหรือเปล่าคืออะไรในภาษาเขียนในภาษาเขียนก็คือจริงหรือเปล่า นะคะจริงหรือเปล่าเนี่ยนะคะต่อไป บ๊วย นะบ๊วยนี้ไม่ใช่ภาษาพูดบ๊วยไม่ใช่บ๊วยที่เราทานแล้วมันเค็มๆนะลูกนะภาษา พูดบ๊วยนะคะภาษาเขียนก็คือสุดท้ายนะเข้าลำดับนะเวลาวิ่งแข่งเข้าลำดับบ๊วยคือเข้าลำดับสุดท้ายนั่นเองนะคะต่อไปเวอร์ นะนักเรียนถ้ามาโรงเรียนนะคะนักเรียนจะพูดบ่อยเลยไอ้คนนี้เวอร์ว่ะนะทำอะไรเวอร์ เวอร์คือยังไง ในภาษาเขียนคือเกินควรเกินกำหนดนะคะอันนี้เราเรียกว่าเวอร์ทำอะไรเวอร์นะคะ ทีนี้ นักเรียนพอจะเข้าใจในเรื่องของภาษาพูดและภาษาเขียนแล้วนะคะ อ้าวทีนี้เรามาดู แบบฝึก แบบฝึก อันนี้ นักเรียนให้นักเรียนเขียนภาษาเขียน ลงไปในแบบฝึกอันนี้นะคะ มีอยู่ทั้งหมด สิบสองคำ นะคะภาษาเขียนคืออะไร นะคะ มีคำว่าอะไรบ้างนะคะชิวชิว ขาโจเนียบหลุดหลุดรู้ไตติ๋มติ๋มกลวกเต็มเต็มปลื้มวืด ป๊อต อ๊ะนะคะคำเหล่านี้ให้นักเรียนเขียนเป็นภาษาเขียน ทำลงในสมุดภาษาไทยนะคะ นะคะ ชั่วโมงหน้า อ่าอีกอย่างหนึ่งที่ครูลืม นะคะนักเรียนอย่าลืมเช็คชื่อเข้าเรียนด้วยนะคะ ต้องเช็คทุกคนนะคะใครเข้าเรียนให้เช็คชื่อด้วยนะลูกนะคะครูจะได้รู้ว่ามีใครบ้างที่เข้ามาเรียนแล้วนะคะอย่าลืมนะลูกนะนะคะวันนี้ชั่วโมงนี้เราพบกันแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ